หนีมาอยู่นี่เอง ไง หายไปไหนมาหลายวันครับ เป็นไร ทวงเงินไม่ได้ เลยไม่กล้ากลับไปหาเถ้าแก่เหรอ
อืม
หืม กูไม่ได้หูฝาดไปใช่ปะ อย่างมึงนี่นะทวงไม่ได้ ใช่หรอ ไม่ใช่หรอกมั้ง ไหนมึงบอกว่ามึงจะเป็นนักทวงหนี้อันดับหนึ่งไง ถุงอะไรวะ
เฮ้ย มึงเอาขึ้นมานะเว้ย
ทำไม เดี๋ยวนี้มีความลับกับกูเหรอ หืม เงิน เชี่ย เงินเยอะแยะเลย เงินใครวะ
ของลูกหนี้อ่ะ
ลูกหนี้ ลูกหนี้ไหน ลูกหนี้มึงกูก็ทวงให้หมดแล้วปะ ถ้าจะเหลือ ก็น่าจะเหลือแค่ พ่อมังกร ทำงี้ทำไมวะ
ถ้ามึงมีโอกาสได้ตัดสินชีวิตคนอ่ะ มึงจะเลือกจากความรู้สึก หรือว่าหน้าที่วะ กูแค่กำลังคิดอะ ว่าความผูกพันมันเกิดจากอะไรวะ ช่วงเวลาดีๆมันสั้นไปไหมวะ
มึงหมายถึง
อืม
อ่ะ เอาไปดิ ไม่เอาใช่ปะ
เอ้ย เอาเอา
มีทุกอย่าง ยกเว้นคู่แข่ง
มึงให้กูทำยังไงอ่ะ มึงคิดว่ากูไม่เคยขอเขาเหรอ กูทำมาหมดแล้ว
ถ้าชอบอ่ะ ก็ไปให้สุดดิวะ
มึงตี ตีโอ๊ย
เฮ้ย เฮ้ย กูขอโทษ เจ็บปะวะ ตรงนี้เหรอ
ขอน้ำหน่อย
กินเยอะ เออ
ไทย มึงเชื่อกูนะเว้ย ความผูกพันอะ มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากระยะเวลาอย่างเดียวหรอก มันถูกสร้างขึ้นจากความรู้สึกดีๆด้วย อืม
หน้าตาอย่างฉัน พอจะมีสิทธิ์บ้างไหมที่เธอจะ